สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม tsubaki Madoka นะครับ วันนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาติ Happy Birthday เอ้ย Happy Mother's Day นะคะ วันนี้ก็ทำเค้กให้คุณแม่มาเนื่องจากว่าโรยผงโกโก้ไปทีนี่เละเลย เลยทีนี่เละ ก็ทำเค้กให้แม่เนาะแล้วก็มีไส้ข้างในเป็นครีมสตรอเบอรี่แต่ว่ามันอยู่ข้างในมันไม่เห็นหรอกเนาะแอบพาไป ตอนนั้นที่ถ่ายคลิปกับป๊อกกี้คุงไปก็แบบอะนะ งั้นเดี๋ยวจะลองเอาไปให้แม่กันไปเลย
วันแม่แห่งชาติ เอาขาลง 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 วันแม่แห่งชาติ และวันพ่อแห่งชาติ
วันกินแห่งแม่ วันแม่แห่งกิน
โอ้โห มันทำด้วยอะไรวะ